ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนพี่น้อง เป็นจังไดน้อพี่น้องเมื่อคืนนี่คือสิมีความสุข สมหวัง เนาะพี่น้องเนาะคือสิมีความสุขสมหวังกันสู่ผู้สู่คนพี่น้อง วิ่งกะเขาจับคู่กะเขาพี่น้องสำหรับแฟนคลับแฟนช่อง ปู่อุดรพี่น้องเนาะปู่อุดรเด้อแฟนคลับแฟนช่องปู่อุดรคือสิบ่ผิดหวังกันพี่น้อง มาทั้งบนมาทั้งล่างรถพี่น้องนะครับ ของปู่อุดรพี่น้อง สุดยอดอีหลีเลยพี่น้องนะครับ แนวทางเพิ่น จับคู่มาพร้อมกันพี่น้องนะครับ จับคู่มาพร้อมกัน นะครับ ผม พี่น้อง มาเบิ่งย้อนหลังของ ปู่อุดรพี่น้องนะครับ มาดูย้อนหลัง นะครับ ย้อนหลังปู่อุดรเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือแนวทางปู่อุดรพี่น้อง แนวทางเพิ่นออก เพิ่นวิ่งบนล่าง6กับ9กอดข้อกันมาเลยพี่น้อง6กับ9นะครับ6กับ9กอดคอกันมาเลยนะครับ6กับ9นะครับเนาะกอดข้อกันมานะครับ จับคู่พี่น้องเพิ่นจับคู่ให้เนาะ จับคู่6 3 6 4 6 7 6 9เข่า6 9พี่น้อง นะครับ เด้อ นะครับ จับคู่93 94 95 97พี่น้อง นะครับ วิ่งกับเก้ากับเข่าพี่น้องในแนวทางของปู่อุดรเด้อผู้ใดสิให้ค่าน้ำซากาแฟพอใจดีค่าสมุดปากกา กาแล้วแต่พี่น้องนะครับ แล้วแต่พี่น้องสิมีน้ำจิตน้ำใจอันสวยงามอันสวยสดงดงาม กับการเสียเวลานั่งเทื่อสิได้ให้พี่ให้น้องเป็นตนเป็นโตเทื่อสิไปเอามาเทื่อสิมานำเสนอพี่น้องเอ้ยลำบากหลายเทื่อสิได้มาพี่น้องเอ้ยมันบ่แม่นว่าเรื่องง่ายๆแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ก็ได้พี่น้องนะครับ ค่าสมุดปากกาหนังสือกาแฟเนาะพี่น้องเนาะตามเบอร์ที่พ่อใจดี นี่แหละครับผมแคปหน้าจอไว้ ใครมีจิตใจใสศรัทธาเนาะเขามาร่วมกลุ่มพี่น้องเนาะเขากลุ่มเขาหยัง เนาะตามเบอร์นี้เด้อพี่น้องเด้อ ตามเบอร์นี้แหละพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิลงใส่ หมายเลขบัญชีปู่อุดรไว้เนาะแต่ผู้ใด มีโชคมีลาภกับเพิ่นก็ แต่พี่น้องสิเห็นใจ ค่าสมุดปากกาน้ำชากาแฟเนาะ นะครับเนาะเอาพี่น้องไปตามกันเลยครับปู่อุดรพี่น้องไปตามกันเลยปู่อุดรเนาะวันที่27วันที่27เนาะ วันที่27พี่น้องนะครับ เป็นงวดที่3เด้อของปู่อุดร เข้าติดติด 6725พี่น้องเนาะ2567นะครับของปู่อุดรลาวพัฒนา ผู้ใดมีจิตใจใสศรัทธาและพี่น้องเด้อ นะครับเนาะค่าน้ำซากาแฟเนาะ ลาวพัฒนาพี่น้อง ค่าสมุดค่าปากกาค่าเน็ตไปสนะพี่น้องบ่ใช่มันง่ายๆเด้ นะครับ เพื่อสิได้มาลาวพัฒนาปู่อุดร นะครับค่าเน็ตก็เสียปากกาก็ซื้อ สมุดก็ซื้อพี่น้องนะครับ ปู่อุดรเนาะพี่น้องเนาะเห็นใจซึ่งกันและกันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าพี่น้องต่างฝ่ายต่างอาศัยกัน วิ่งบนล่าง นะครับ วิ่ง บน ล่าง นะครับ วิ่งบนล่างนะ วิ่งบนล่าง พี่น้อง วิ่งบนล่างของปู่ทอง นะครับ วิ่งบนล่างของปู่อุดรโมเมนปู่ทองเห็นบ่ วิ่งบนล่างของปู่ทองพี่น้องนะครับ เป็นอะไรพี่น้องนะครับเนาะ7 กับ 8เด้อ พี่น้องชัดเจนบ่พี่น้อง7 กับ 8 7 กับ 8นะครับ7 กับ 8ของปู่อุดรพี่น้องมาเบิ่งวิธีการจับคู่ของปู่อุดรพี่น้องนะครับ จับคู่ปู่อุดรมีอะไรบ้างนะครับเนาะ ปู่อุดรมีเนาะพี่น้องเนาะ ปู่อุดรเนาะ70 72พี่น้องนะครับ73พี่น้อง นะครับ แล้วก็78พี่น้อง ที่มาคู่อยู่ติ เนาะ พี่น้องนะครับนี่คือแนวทางของปู่อุดรเด้อ นะครับนี่คือแนวทางของปู่อุดรนะเอามาพิจารณา ให้พี่ให้น้อง เบิ่งพี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านตัว พี่น้องนะครับแนวทางเพิ่นสำคัญปานนี้ดีปานนี้พี่น้อง รุดกะรุดยากเนาะ เก่งอีหลีสีสำนักหาสำนักเก่งอีหลียอมรับว่าเก่งพี่น้องนะครับเนาะเดี๋ยวเพิ่นก็สิฟันให้มือแรกนี่ล่ะ พี่น้อง เพิ่นว่างแล้วฟันแล้วก็พากัน ไป จัดหากันเลยพี่น้องนะครับเอามาเบิ่งชุดที่สองพี่น้อง ชุดที่สองของปู่อุดร นะครับ81 82 83พี่น้องนะครับ แล้วก็87พี่น้องนี่คือแนวทางของปู่อุดรเอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับเอามาฝากพี่ตอนน้องพี่น้องนะครับของปู่อุดรพี่น้อง นี่ครับ นี่เด้อผู้ใดเป็นแฟนคลับแฟนช่องปู่อุดรนะครับเนาะ ที่ว่ามีโชคมีลาภกับเพิ่นอยากให้นำซากาแฟเพิ่นเนาะ1 5 4 3 7 6 0 9 7 4นะครับ กสิกรไทยเด้อ นะครับ กสิกรไทยนี่ครับผมแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอกันไว้เด้อ นี่คือแนวทางของปู่อุดรผู้ใดมีน้ำจิตน้ำใจ FC ปู่อุดรนะครับที่ว่ามีโชคมีลาภกับเพิ่นเนาะแล้วแต่พี่น้องสิพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะค่าน้ำชากาแฟค่าสมุดปากกาค่าเน็ตเพิ่นนั่นแหละพี่น้องแล้วแต่พี่น้องสิมีน้ำจิตน้ำใจเนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องแคปหน้าจอปู่อุดรไว้พี่น้องเอาไว้เบิ่งเป็นงวดต่อไปคือวันศุกร์ที่27กันยายน2567ลาวพัฒนาปู่อุดรวิ่งบนล่าง7กับ8พี่น้องฟันธงให้70 82 8 73 3 7 8 พี่น้อง 81 82 83 และ 87 พี่น้องนะครับแคปหน้าจอแล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่อุดรหลายๆพี่น้องให้กำลังใจเพิ่นเด้อเอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีกับมีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ